สวัสดีครับ วันนี้ผมพามาออกหมายตอนเย็นนะครับ เมื่อเช้านี้มาลองซ้ำแล้วนะครับ เมื่อเช้านี้มาลองซ้ำก็ไม่มีอาการนะครับ เมื่อวานก่อนกัดครับ แต่กัดไม่โดนครับ วิทย์เต็มที่คิดว่ากัดโดนครับ แล้ววันนี้มาลองซ้ำตอนเย็นครับ มาดูกันครับว่าจะกัดไหมครับ ไม่มีอาการครับ เดี๋ยวไปดูหมายข้างหน้าต่อครับ นี่คือสภาพหมายถัดมาจาก เมื่อเช้านี้มาลองตีแล้วทีนึงนะครับ แล้วไม่มีอาการเดี๋ยวตอนเย็นมาลองซ้ำดูครับ ว่าจะกัดไหมนะครับ แต่หมายตรงนี้ น่ามีตัวครับ เพราะมีร่มไม้แล้วก็ตรงนั้นเหมือน จะเป็นทางลงด้วยครับ น่าจะมีตัวครับ เดี๋ยวมาลองดูกันครับว่าจะกัดไหมนะครับ หลังจากตีมาสักพักนะครับ ไม่มีอาการเลยครับ หมายนี้น่าจะมีตัวนะครับ แต่ว่า ทำไมไม่รู้นะครับ ถึงไม่กัดนะครับ เดี๋ยวเราไปสรุปผลงานกันครับมาสรุปผลงานกันนะครับ ผลงานวันนี้ ไม่ได้เลยครับ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะครับ สงสัยปลาน่าจะไม่ดุครับ ต้องรอหน้าฝนก่อนนะครับ แล้วก็ไปตีหมายนาน้ำท่วมนะครับ ก็ วันนี้ไม่ได้ตัวเลยครับ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดหัวใจเพื่อเป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะครับ ขอบคุณครับ